ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ กลับมาอยู่กับคลิปแนะนำข้อมูลเกม Don't Starve กันอีกแล้ว กับเรื่องที่งงเหมือนกันว่าเออทำไมถึงยังไม่เคยทำนะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่หลายคนเนี่ยถามหากันเข้ามาเยอะพอสมควรเลยว่าเออในช่องเนี่ยยังไม่มีคลิปแนะนำเรื่องนี้อีกหรอ นั่นก็คือข้อมูลของเจ้า Glommer นั่นเอง วันนี้เนี่ยเราจะมาแนะนำข้อมูลของเจ้าสัตว์น่ารักตัวนี้ รวมถึงไอเทมที่เกี่ยวข้องให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนตามธรรมเนียม ประกอบด้วยคุณ ThanakornWittayawinit ห้าสิบ บาท donator ใจดีท่านใหม่ที่แวะมาอวยพรกันด้วย ก็ดูแลสุขภาพเช่นกันนะคะ แล้วก็คุณ UsaKuma สิบแปด ห้าสิบ บาท ท่านนี้เนี่ยก็น่ารักมากๆเลย แวะมาให้กำลังใจกันถึงใน inbox เพจเลย ปลื้มมากๆ ยังไงก็ขอบพระคุณเช่นกันนะคะ แล้วก็คุณคักซ่าคนดีคนเดิมที่แวะมาเลี้ยงข้าวกันอีก ห้า ดอลลาร์ ก็ขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกท่านเลยนะคะ Glommer เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตไร้เดียงสาจาก ดี แอล ซี Reign of Giants ที่สามารถพบได้ทุกคืนพระจันทร์เต็มดวงตรงรูปปั้น Glommer ใน biome ป่าฤดูใบไม้ร่วง หลังจากหยิบดอกไม้ Glommer ออกมาจากรูปปั้นเรียบร้อยแล้ว Glommer ที่ spawn ออกมาก็จะบินตามดอกไม้ Glommer ไปทุกที่ เหมือนเวลาที่เชสเตอร์เนี่ยติดตามไอโบนั่นแหละ แสดงว่าถ้าเราหยิบดอกไม้ Glommer ติดตัวไปไหนมาไหน Glommer ก็จะบินตามเราไปทุกที่นั่นเอง แต่ถ้าเราเนี่ยทิ้งดอกไม้ Glommer เอาไว้กับที่ ไม่ว่าจะบนพื้นหรือว่าในกล่องเก็บของ Glommer ก็จะบินค้างอยู่ตรงนั้นไม่ไปไหน หรือถ้าเราเนี่ยเอาดอกไม้ Glommer ไปใส่ในกล่องเก็บของเคลื่อนที่อย่างเชสเตอร์ มันก็จะบินตามเชสเตอร์ไปทุกที่เช่นเดียวกับเราสำหรับตัวละครวูดดี้ภาคเล่นคนเดียวที่มักจะมีปัญหากับการเก็บดอกไม้ Glommer ในคืนพระจันทร์เต็มดวง เพราะว่ามักจะแปลงร่างจากคำสาปตลอด ก็สามารถใช้วิธีการปลูกต้น lure plant บริเวณใกล้กับรูปปั้น Glommer ล่วงหน้าก่อนอย่างน้อยสักสองวัน จนต้นไม้เนี่ยโตจน spawn ลูกตาออกมารอบๆ พอถึงคืนพระจันทร์เต็มดวง ลูกตาก็จะกินดอกไม้ Glommer ตรงฐานรูปปั้นเข้าไป ส่วนวูดดี้ในร่างแปลงที่กำลังรออยู่แถวนั้นเนี่ยก็รีบกดฆ่าต้น lure plant ก่อนที่มันเนี่ยจะย่อยดอกไม้ Glommer หายไปใน ยี่สิบ วินาทีก็เรียบร้อย หลังจากนั้นเนี่ยพอกลับกลายเป็นร่างเดิมก็แค่เก็บดอกไม้ Glommer กลับฐานก็จบแล้ว ส่วนในภาค Don't Starve Together เนี่ยไม่ได้เป็นปัญหาอะไร เพราะว่าเราเนี่ยสามารถยืนอยู่เฉยๆ เร่งให้คำสาปหมดไวๆ กลายเป็นคนไปเก็บดอกไม้ Glommer ได้ทันอยู่แล้ว Glommer มี เอช พี หนึ่งร้อย point และมีออร่าเพิ่มค่าสติตลอดเวลาขณะเป็นเพื่อน หกจุดสองห้า point ต่อนาที ขณะเป็นเพื่อนในที่นี้เนี่ยคือหลังจากเก็บดอกไม้ Glommer ออกมาจากรูปปั้น Glommer เรียบร้อยแล้วนั่นแหละ Glommer เนี่ยก็จะถือเป็นเพื่อนกับเราแล้ว ด้วยความดีความชอบตรงนี้เนี่ยทำให้ Glommer เนี่ยมีประโยชน์มากๆเลย ในการใช้ฟื้นฟูค่าสติที่ต่ำหรือลบล้างค่าสติที่ลดลงเรื่อยๆในตอนเย็นและตอนกลางคืน นอกจากประโยชน์เรื่องเป็นตัวช่วยเพิ่มค่าสติแล้ว มันก็ยังจะ drop เมือก glommer จากตูดตัวเองทุกๆ สองถึงสี่ วันด้วยนะ ความจริงเนี่ยเชื่อว่าแรกๆไม่มีใครเรียกว่าเมือก glommer หรอก เห็นครั้งแรกเนี่ยใครก็นึกว่า glommer อือแตกทั้งนั้นแหละ แล้วเมือก glommer เนี่ยมีประโยชน์อะไร เมือก glommer เนี่ยเป็นไอเทมประเภทอาหารที่สามารถนำไปใช้เป็นเชื้อเพลิงชั้นดีในการก่อกองไฟได้เลย โดยนับว่าเป็นหนึ่งในไอเทมที่ให้เชื้อเพลิงสูงสุดในเกมอยู่ในระดับเดียวกับบอร์ดเลย เมื่อกินเนี่ยจะเพิ่มเลือด สี่สิบ point และค่าความหิว เก้าจุดสามเจ็ดห้า point แต่จะลดค่าสติ ห้าสิบ point ยกเว้นตัวละคร Wormwood ขวัญใจประชาชนจากอัปเดต Reap What You Sow ที่นำมาทาถูทาถูตัวเองแล้วเพิ่มเลือดสอง point ในครั้งแรก แล้วจะค่อยๆเพิ่มเลือดอีกเรื่อยๆ รวม สี่ point ใน สี่ วินาที รวมถึงมีสรรพคุณเร่งให้เข้าสู่กระบวนการผลิดอกทันที เร่งกระบวนการผลิดอกแต่ละระดับให้เร็วมากขึ้น และทำให้อยู่ในสถานะดอกบานสะพรั่งขั้นสุดท้ายนานขึ้น หนึ่ง นาทีด้วยนะ นอกจากจะนำไปใช้เป็นเชื้อเพลิง กิน หรือทาถูทาถูตัวเองได้แล้ว ก็ยังสามารถนำไปใช้เป็นปุ๋ยใส่พืชได้ด้วย ส่วนในภาค Don't Starve Together ที่เพิ่งเปลี่ยนระบบปลูกพืชไปเนี่ย เมือก glommer สามารถใช้ใส่แปลงดินปลูกพืช แล้วเพิ่มค่าสารเร่งโต แปด point ค่าปุ๋ยหมัก แปด point และค่าปุ๋ยคอก แปด point ได้ เท่านั้นยังไม่พอ เพราะว่าในภาค Don't Starve Together เนี่ยเมือก glommer ก็ยังสามารถนำไป craft สัตว์เลี้ยงกลอมๆ ที่ถ้ำหินใน biome Mosaic ได้ ด้วยเมือก glommer หนึ่งชิ้น และทอฟฟี่ หนึ่ง เม็ดผ่านแท็บ Critters ด้วยนะ ในภาคเล่นคนเดียวเนี่ยเราสามารถนำดอกไม้ glommer ติดตัวไปในถ้ำใต้ดิน เพื่อพา glommer ลงมาเที่ยวถ้ำด้วยได้ทำให้ glommer เนี่ยเป็นแหล่งเพิ่มค่าสติ และแหล่งเชื้อเพลิงจากการ spawn เมือก glommer ตามเวลา ยกเว้นภาค Don't Starve Together ที่ glommer เนี่ยจะไม่ตามผู้เล่นลงถ้ำใต้ดินนะคะ เมื่อ glommer โดนฆ่าตายจะ drop เนื้อ monster สาม ชิ้น ปีก glommer หนึ่ง ชิ้น และเมือก glommer สอง ชิ้นสำหรับคนใจบาปที่ฆ่า glommer เนี่ยจะได้รับค่ากรรมพุ่งกระฉูดติดเพดาน ห้าสิบ point ทันที ซึ่งส่งผลให้แครมปัสเนี่ย spawn ออกมาแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากหาหรือฟาร์มกระเป๋าแครมปัสก็สามารถใช้วิธีนี้เพื่อเร่งการ spawn ให้มาถึงทันทีได้ค่ะ ยกเว้นแต่ว่าถ้าอยากฆ่า glommer เพื่อเอาของ drop เฉยๆ ไม่อยากให้แครมปัส spawn ก็ให้ใช้ปัจจัยทางธรรมชาติฆ่า เช่นฆ่าด้วยพายุจาก Weather Plane หรือพาไปหา monster ให้ช่วยฆ่าแทนอะไรแบบนี้เป็นต้น แล้วปีก glommer เนี่ยสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้าง ปีก glommer เนี่ยสามารถนำไปใช้เป็นเชื้อเพลิงระดับกลาง หรือ craft เป็นกระดิ่งเก่าได้ด้วยปีก glommer หนึ่งชิ้น และดอกไม้ glommer หนึ่งดอก ผ่านแท็บ magic หลังเรียน blueprint ที่ drop จากการขุดรูปปั้น glommer หรือสุ่มเปิดเจอได้จากลูก tumbleweed ไอเทมชิ้นนี้เนี่ยไม่มีในภาค Don't Starve Together มีเฉพาะใน ดี แอล ซี Reign of Giants ภาคเล่นคนเดียวเท่านั้น เพราะว่าเป็นไอเทมที่อันตรายแล้วก็เสี่ยงต่อการนำไปใช้แกล้งกันได้ถึงตายเลยละค่ะ เพราะว่าเมื่อกดสั่นกระดิ่งเนี่ยจะ spawn ขาบิ๊กฟุตขนาดมหึมาออกมาเหยียบอะไรก็ตามที่อยู่ตรงจุดที่สั่นกระดิ่งภายในเวลา แปด วินาที โดยมี damage เป็น เอ โอ อี มากถึง หนึ่งพัน point ต่อฮิตเลยทีเดียว อะไรที่อยู่ในรัศมีก็ตาม จะคนสัตว์สิ่งก่อสร้างอะไรนี่ยับเยินหมดเลยนะ ยกเว้นพวก monster เงา หรือว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นอมตะทั้งหลาย เช่น ราชาหมู หิ่งห้อย รูหนอนอะไรเนี่ยจะไม่เป็นอะไร เพราะฉะนั้นเมื่อใช้แล้วจะต้องรีบออกมาจากรัศมีตรงนั้นให้ทันนะคะ ไม่งั้นเนี่ยไปหวันไม่รู้ตัวแน่นอน ด้วย damage ที่โหดมากเวอร์ของมัน และจำนวนครั้งการใช้งานที่น้อยแค่ สาม ครั้งเท่านั้น เลยเหมาะกับการใช้สู้ monster หรือบอสโหดที่มั่นใจว่าใช้แล้วคุ้มค่าหน่อยอะนะ แต่เนื่องจากเวลาการ spawn บิ๊กฟุตมาเหยียบตรงจุดที่ยืนเนี่ยมันจะ delay delay หน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อความแม่นยำอาจจะต้องใช้ควบคู่กับคาถาแช่แข็งให้เป้าหมายเนี่ยอยู่นิ่งๆก่อน นอกจากจะใช้เป็นอาวุธสุดโหดราวกับระเบิดปรมาณูแล้ว ก็ยังสามารถนำไปใช้เป็นอุปกรณ์ตัดไม้แบบรวดเร็วทันใจได้ด้วยนะ เพียงแค่เข้าไปยืนสั่นกระดิ่งกลางป่าละเมาะ หรือจะกลางป่าที่ปลูกเองก็ได้ แต่ถ้าใช้วิธีนี้เนี่ยแนะนำว่าให้ปลูกให้ติดกันมากที่สุดเลย เราจะสามารถตัดต้นไม้แบบรวดเดียวได้สูงสุดมากกว่า แปดสิบ ต้นเลยละค่ะ แต่กระดิ่งเก่าเนี่ยจะไม่สามารถนำไปใช้ในถ้ำใต้ดินได้นะ ถ้าใช้แล้วเนี่ยจะทำให้เกิดแผ่นดินไหวในถ้ำแค่นั้นเอง แต่บิ๊กฟุตเนี่ยจะไม่ตามลงมากระทืบถึงในถ้ำแล้วก็ระวังด้วยว่าถ้าปล่อยให้ตุนหรือว่าแครมปัสมาขโมยกระดิ่งเก่าไปเนี่ยจะเป็นการ trigger การใช้งานกระดิ่งทันทีทำให้เสียจำนวนครั้งการใช้งานไปเปล่าๆ แถมถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตรงฐานก็ยังทำให้ฐานเละตุ้มเป๊ะต้องมานั่ง renovate ใหม่ต่างหาก หลัง glommer ตายเนี่ยดอกไม้ glommer จะค่อยๆเหี่ยวจนเน่าใน หก วัน แล้วถ้าเราเนี่ยอยากเอา glommer ตัวใหม่ก็ให้รอจนถึงคืนพระจันทร์เต็มดวงรอบถัดไป แล้วดอกไม้ glommer ก็จะกลับมา spawn บริเวณฐานรูปปั้น glommer เหมือนเดิมก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับข้อมูลเกี่ยวกับเจ้า glommer ที่หลายคนเนี่ยถามหา หวังว่าข้อมูลในคลิปนี้จะพอเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ยังไม่ทราบข้อมูลกันเนาะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกคนเลยที่อยู่ด้วยกันจนถึงจบคลิปนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ